เนี่ยค่ะแม่กิ่งให้ดู ให้ดูสาวน้อยวาย ดูสาวน้อยทองจันทร์นั่งคุยกับแม่ตั้งนานแล้วค่ะ นั่งคุยกับแม่อยู่ในสภาพนี้ คุยรู้เรื่องเหรอลูก ฮะ ทองจันทร์คุยกับแม่รู้เรื่องใช่ไหม อยากฟังแม่คุยเหรอลูก อยากอ้อนแม่นานๆใช่ไหม ใช่ไหมลูก บอกแม่แม่จ๋า รักและเมตตาหนูหน่อยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้หนูเยอะๆนะคะ วาย วาย เพิ่งจะนอนตื่นนะทำไม หาวจังอะลูก หืม ไหนบอกแม่แม่สิลูก บอกแม่แม่จ๋า นะลูกนะ รักและเมตตาหนูกับน้องๆหนูด้วยนะคะ หนูจะเป็นเด็กดีค่ะ อุ้ย สามรอบแล้วนะลูก ฮะ หาวสามรอบแล้วนะ ดูท่านอนสิน่ะ โอ้ หาวสามรอบแล้วนะลูก น้องอยู่กับแม่แบบนี้นานแล้วนะคะ ไม่มีพลิกตัวไปไหนก็อยู่แบบนี้ค่ะ แล้วก็ฟังแม่คุยเหมือนจะรู้เรื่อง นะลูกนะ เหมือนจะรู้เรื่อง แต่ไม่รู้รู้แบบไหน เนาะ หรือว่าอยากจะอ้อนแม่แม่ หืม อ้อนแม่แม่ เอฟ ซี ใช่ไหมลูก มาอ้อนแม่แม่ เอฟ ซี ใช่ไหม อ่ะ อ่ะ จะทำอะไร น่าจะแต่งตัวเหรอลูก แม่กิ่งไม่ได้จับน้องนะคะ แม่กิ่งแค่ประคองน้องไว้เฉย ออดอ้อนเหรอลูก ออดอ้อนแม่แม่ แม่แม่จ๋า แม่แม่รักหนู ขอคนละไลค์นะคะ นะลูกนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะ หนูกับน้องๆจะเล่นให้แม่แม่ดูนะคะ เดี๋ยว ไม่ยอมลุกไปไหนค่ะ ไม่ยอมลุกไปไหน อ้อนแม่แม่มากมายเลยเด็กคนนี้ รู้เรื่อง ตัวแค่นี้รู้เรื่อง หืม น้องเพิ่งจะหนึ่งเดือนกับอีกเก้าวันเองนะคะ แต่รู้เรื่องมากเลยค่ะ ดูรู้ความ ลุกไหมลูก ลุกยัง ทองจันทร์ลุกยังลูก ฮะ จะลุกหรือยัง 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 หรือจะนอนอยู่อย่างนี้ อ๋อ ขอบคุณค่ะแม่แม่ ขอบคุณแม่แม่สิลูก ขอบคุณค่ะ หนูทองจันทร์มาขอบคุณนะคะ ที่รักและเมตตาครอบครัวตระกูลทองของพวกเรา ฝากแม่แม่สนับสนุนเสื้อผ้าของแม่กิ่งด้วยนะคะ ช่วยสนับสนุนแล้วก็อุดหนุนเสื้อผ้าของแม่กิ่งหน่อยนะคะ สินค้าเรายังมีอีกเยอะค่ะ ลูก หันมาขอบคุณแม่แม่ก่อนลูก หืม ทองจันทร์หันมาขอบคุณแม่แม่ก่อนลูก อ่ะยกมือไหว้ด้วย ยกมือไหว้ด้วยเร็ว เร็วยกมือไหว้ลูก ยกมือไหว้แม่แม่ก่อนลูก ยกมือไหว้แม่แม่ก่อน ยกมือไหว้แม่แม่ก่อนลูก